วิธีทำเงินจากอสังหาริมทรัพย์มีอะไรบ้าง วันนี้มาดามแนสจะเล่าให้ฟังนะคะ คุณผู้ชมรู้ไหมคะว่าการทำเงินจากอสังหาริมทรัพย์เนี่ยมันมีมากมายหลากหลายวิธีนะคะ ไม่จำเป็นที่จะต้องทำตามหรือเลียนแบบกันนะคะ เพราะว่ามันมีหลากหลายช่องทางมากๆเลยค่ะ ซึ่งช่องทางที่ว่านะคะก็เริ่มต้นด้วยจากอันดับแรกง่ายๆเลยก็คือว่าการที่เราอ่ะจะเป็นนายหน้าด้านอสังหาริมทรัพย์ วิธีนี้นะคะเป็นวิธีที่ต้นทุนต่ำค่ะ ความเสี่ยงน้อยมากๆเลยนะคะ แล้วก็ยังได้ประสบการณ์นะคะ จากการที่เราเป็นนายหน้า ถ้าเราเป็นนายหน้าสังกัดบริษัท เราก็ยังได้เงินตอบแทนที่เป็นเงินเดือนนะคะ เรียนรู้งานแล้วเราก็ได้ค่าคอมมิชชั่นเป็นผลพลอยได้ด้วยนะคะ นอกจากนี้นะคะ ถ้าเราเลือกที่จะเป็นนายหน้าแบบอิสระนะคะ เราก็จะมีเวลานะคะในการที่จะจัดการเรื่องราวอย่างอื่นได้ด้วยนะคะ แล้วเราก็จะสามารถได้ดูอสังหาริมทรัพย์ได้หลากหลายเลยค่ะ เพราะว่าการทำอาชีพนายหน้าเนี่ยนะคะ มันทำให้เราเนี่ยต้องเอาทรัพย์ของคนอื่นมาขายใช่ไหมคะ คนหลายๆคนนะคะเขาก็ยินดีนะคะที่จะให้คนมาช่วยขายอสังหาริมทรัพย์ของเขาค่ะ เพราะฉะนั้นมันก็เป็นโอกาสดีนะคะ ที่คุณจะได้เห็นอสังหาริมทรัพย์หลากหลายรูปแบบนะคะ แล้วก็ฝึกการขายไปด้วยนะคะ เมื่อขายได้คุณก็ได้ค่าคอมมิชชั่นเป็นผลตอบแทน ซึ่งค่าคอมมิชชั่นเนี่ยคือ สามเปอร์เซ็นต์ นะคะ ซึ่งก็ไม่น้อยทีเดียวนะคะสำหรับการทำงานด้านอสังหาริมทรัพย์ที่แทบจะไร้ต้นทุนเลยล่ะค่ะ เพราะว่าถ้าคุณขายอสังหาริมทรัพย์หนึ่งล้านบาทคุณก็จะได้ผลตอบแทน สามหมื่น บาท ถือว่าไม่เลวเลยนะคะ ลำดับต่อมานะคะ ถ้าคุณคิดว่าคุณอยากจะลงทุนเองเลยนะคะ คุณก็สามารถลงทุนได้ค่ะ อย่างเช่นลงทุนซื้อบ้านให้เช่านะคะ ก็แล้วแต่ว่าเราอะค่ะ มีตั้งงบประมาณไว้เท่าไหร่นะคะ บางคนเองก็อาจจะเริ่มลงทุนคอนโดนะคะ หลัก สามล้าน ห้าล้านบาท หรือว่าบางคนอาจจะลงทุนบ้านเช่านะคะ ที่อยู่นอกๆเมืองก็หลักล้านกว่าบาทก็มีให้เลือกมากมายเลยนะคะ ซึ่งการลงทุนแบบนี้ค่ะ ก็เป็นการลงทุนแบบเสือนอนกินนะคะ ซึ่งคุณจะได้ผลตอบแทนเป็นค่าเช่ายาวๆไปเลยนะคะ แต่หากสำหรับใครนะคะ ที่คิดจะลงทุนทางด้านนี้ด้วยการทำสินเชื่อนะคะ คุณก็ต้องมาดูด้วยนะคะว่าบ้านที่คุณซื้อนะคะ มันควรจะได้ค่าเช่าเป็นเท่าไหร่ แล้วคุณจะต้องผ่อนธนาคารกี่บาทนะคะ แล้วมันทำให้คุณเนี่ยมีเงินสดกลับมาเข้าในกระเป๋าหรือเปล่า หรือว่าถ้าไม่มีเงินสดกลับมาเข้ากระเป๋าอะค่ะ เงินค่าเช่าที่คุณได้รับเนี่ยนะคะ สามารถที่จะเป็นเงินที่พอดีกับที่คุณจะผ่อนแบงค์หรือเปล่า หรือคุณจะต้องควักเนื้อไปด้วยนะคะ อันนี้คุณก็ต้องมาพิจารณาดูนะคะ นอกจากการซื้ออสังหาริมทรัพย์ให้เช่าแล้วนะคะ คุณอาจจะไม่อยากให้เช่าคุณเบื่อที่จะต้องดูแลลูกค้ายาวๆ คุณก็สามารถที่จะซื้ออสังหาริมทรัพย์นะคะ แล้วก็ปล่อยขายเลยก็ได้ค่ะ ซึ่งการซื้ออสังหาริมทรัพย์แล้วปล่อยขายเลยนะคะ มันมีหลากหลายช่องทางค่ะ เช่น คุณอาจจะซื้อโครงการที่ยังไม่เริ่มสร้างเลย แล้วซื้อใบจองมา แล้วคุณปล่อยขายใบจองอย่างนี้ก็ได้นะคะ หรือถ้าคุณซื้อโครงการที่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ คุณซื้อมาแล้วก็ขายเป็นอสังหาริมทรัพย์มือสอง อย่างนี้ก็ได้เหมือนกันค่ะ ก็แล้วแต่ว่าคุณมีเงินทุนในกระเป๋าเท่าไหร่นะคะ แล้วคุณถนัดแบบไหนนะคะ อันนี้ก็คือเรียกว่าซื้อมาขายไปใช่ไหมคะ มีอีกแบบนึงค่ะ ก็คือการซ่อมแซมบ้านขายก็มีเหมือนกันนะคะ ก็คือว่าคุณไปเจอบ้านนะคะ ที่มันอาจจะเก่าแล้วนะคะ หรือว่าต้องซ่อมแซมแล้วเจ้าของเขาก็ขายคุณในราคาถูกๆ ราคาต่ำกว่าตลาดมากๆเลยนะคะ คุณเห็นช่องทางตรงนี้นะคะ เห็นโอกาสตรงนี้ คุณก็สามารถที่จะเข้าไปซื้อนะคะ แล้วก็ทำการซ่อมแซม แล้วก็เอามาออกมาขายในตลาดที่เป็นราคาก็ต่ำกว่าทั่วไปได้ค่ะ เพราะว่าคุณเองซื้อมาในราคาที่ดีใช่ไหมล่ะคะ แล้วคุณก็สามารถเลือกการขายได้สองทางค่ะ คือคุณจะขายราคาที่ต่ำกว่าตลาดนิดหน่อยนะคะ แต่คุณก็ยังได้กำไร หรือคุณจะซื้อถูกแล้วก็ขายแพงนะคะ เพราะว่าคุณตกแต่งบ้านอย่างสวยงามแล้ว อันนี้ก็ได้เหมือนกันค่ะ ทำให้คุณทำกำไรเป็นกอบเป็นกำนะคะ นอกจากนี้นะคะมันก็มีเหมือนกันค่ะ คนที่มีที่ดินเป็นของตัวเองอยู่แล้วนะคะ แล้วก็อยากจะสร้างบ้านขายขึ้นมาหลังนึงในที่ดินตัวเอง อันนี้ก็ทำได้นะคะ คนส่วนใหญ่ก็ทำกันอยู่แล้วนะคะ ก็คือว่าในเมื่อเรามีที่ดินเป็นของตัวเองอยู่แล้ว เราไม่ได้มีต้นทุนที่จะต้องไปซื้อหามาใช่ไหมคะ เรามีเงินสดอยู่ในกระเป๋า เราก็สามารถจะสร้างขายได้ หรือถ้าคุณอยากจะลดความเสี่ยงนะคะ คุณก็อาจจะทำแบบทำแผนการนะคะ แล้วก็เสนอกับทางธนาคารนะคะ เป็นยื่นสินเชื่อในการสร้างบ้าน แล้วคุณก็ปล่อยขายอย่างนี้ก็ทำได้ค่ะจากประสบการณ์ของมาดามแนทนะคะ เกือบ ยี่สิบ ปีอะค่ะ ทุกๆเรื่องที่มาดามแนทพูดมาในเรื่องของช่องทางการสร้างรายได้เนี่ยนะคะ คนที่ทำจนเชี่ยวชาญค่ะ วันหนึ่งก็สามารถจะทำเงินจากอสังหาริมทรัพย์ได้เป็นร้อยล้านพันล้านเลยนะคะ ไม่ใช่ว่าอุ๊ยทำอาชีพนายหน้าแล้วจะจบอยู่กับแค่ว่าค่าคอมมิชชั่น สามเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ไปไหนต่อไม่ได้นะคะ มาดามแนทก็เคยเห็นเยอะแยะเลยนะคะ ที่คนบางคนทำอาชีพนายหน้าอสังหาริมทรัพย์จนทำมาเป็นบริษัทนะคะ แล้วก็ใหญ่โตจนวันหนึ่งอ่ะขายอสังหาริมทรัพย์ยอดขายเป็นหลายพันล้านต่อปีเลยนะคะ แล้วก็ได้ผลตอบแทนที่เยอะมากเลยค่ะ หรือบางคนนะคะ ฝึกที่จะซื้อมาขายไปนะคะ จากเล็กๆนะคะ จากราคาที่ไม่สูงมาก แล้วก็เขาเรียกว่า up level ไปเรื่อยๆนะคะ จนวันหนึ่งไปซื้อขายอสังหาริมทรัพย์ที่ราคาแพงแล้วก็ได้เงินส่วนต่างเป็นกำไรเข้ากระเป๋าเป็นกอบเป็นกำเลยล่ะค่ะ หรือบางคนสร้างบ้านขายนะคะ จากเล็กๆนะคะ อาจจะสร้างทีละหลังสองหลังจนตอนนี้เป็นเจ้าของโครงการบ้านใหญ่โตก็มีมากมายค่ะ หรือมันมีอีกช่องทางหนึ่งนะคะ ก็คือการแบ่งแปลงที่ดินขายค่ะ ก็คือเรามีที่ดินของเราใช่ไหมคะ หรือว่าเราอาจจะไปเห็นที่ดินสวยๆสักแปลงหนึ่งแล้วราคาไม่สูงมากนะคะ แล้วเราก็เอามาแบ่งแปลงซอยย่อยขาย เช่นว่าที่ดินหนึ่งไร่มีสี่ร้อยตารางวานะคะ คุณอาจจะมาย่อยขายเป็นห้าสิบตารางวา หรือว่าร้อยตารางวาก็ได้ค่ะ อันนี้ก็เป็นช่องทางการทำเงิน แบบหนึ่งเหมือนกันนะคะ ช่องทางการทำเงินมีมากมายเลยค่ะ หรือบางคนมีทักษะนะคะ ในเรื่องของการซ่อมแซมการตกแต่งนะคะ คุณก็อาจจะไปรับซ่อมแซมรับตกแต่งบ้านให้กับเจ้าของบ้านที่เขาอยากจะซ่อมแซมบ้าน อันนี้ก็เป็นช่องทางการทำเงินด้านอสังหาริมทรัพย์เหมือนกันนะคะสำหรับมาดามแนสเองนะคะ ก็เคยมีประสบการณ์นะคะ ทั้งด้านต่างๆที่ว่ามานะคะ หลากหลายเลยค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อยากจะบอกว่าประสบการณ์ที่เราลงมือทำนะคะสำคัญมากกว่าที่เราจะเรียนรู้ไปโดยที่ไม่ทำอะไรกับมันเลยนะคะ แต่ก่อนที่เราจะลงมือทำเนี่ยนะคะ ถ้าเราลงทุนกับความรู้ไว้ก่อนนะคะ ค่าความไม่รู้เนี่ยมันแพงมากๆเลยนะคะ โดยเฉพาะเรื่องในวงการอสังหาริมทรัพย์เนี่ยค่ะ ถ้าคุณไม่มีความรู้เลย แล้วคุณจะไปเสี่ยงดวงเอานะคะ ต้องบอกเลยว่ามันทำให้คุณเสียหายได้เป็นหลากหลายล้านบาทเลยนะคะ เพราะฉะนั้นอสังหาเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญที่คุณจะต้องเรียนรู้ค่ะ รู้ไว้ใช่ว่าอสังหาเรื่องใกล้ตัวนะคะ